อาจารย์คะการกรณีซื้อทองผ่อนสมมุติ เราตกลงกับร้านในราคา สามหมื่น บาทเราก็ผ่อนไปทุกเดือน พอเดือนสุดท้ายเราก็ผ่อนราคาก็อยู่ สามหมื่น บาทด้วยข้อตกลงกับร้านไม่ขึ้นไม่ลงอย่างนี้ออมได้ไหมคะคืออย่างนี้ครับ ในทัศนะผมเนี่ยผมเลือกว่าพี่น้องถามผมนะผมก็เลือกว่าทองผ่อนเนี่ยไม่อนุญาตให้ทำได้แบบเนี้ยไม่อนุญาต ไม่เกี่ยวว่า เราจะจ่ายเท่า สามหมื่น เราตกลงที่ สามหมื่น ก็จ่าย สามหมื่น จนทั้งครบเนี่ยไม่เกี่ยวประเด็นนี้ มันเกี่ยวว่านบีบอกว่าการซื้อทองยาดันบิยาดิน หมายถึงว่าเอาเอาเงินธนบัตรไปเอาทองมา ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นทองเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ผ่อนส่งด้วยเหตุผลนี้เพราะอะไร เอานะตอนที่เราซื้อกับเขาเราผ่อน ใช่ปะ เราผ่อนแต่ยังไม่ครบครบ สามหมื่น นะแต่ทองเนี่ยเราได้มาแล้ว นะครับทองเนี่ยเราได้มาแล้ว พอเราซื้อครบ สามหมื่น เสร็จแล้วเนี่ย วันที่ครบเนี่ยปรากฏว่าทองเนี่ย มันอ่า มันคือ สองหมื่นห้าพัน อันนี้สมมุติ ฉะนั้นถ้าเรามีเงินตอนนี้ สองหมื่นห้าพัน ในการซื้อเราจะซื้อได้ สองหมื่นห้าพัน ไม่ใช่ซื้อได้ สามหมื่น ถูกไหม หรือพอเราจ่ายเข้าไปแล้วครบ สามหมื่น เนี่ยปรากฏว่าทองวันนี้เนี่ยมัน สามหมื่นห้าพัน วันที่เราจ่ายครบเนี่ย สามหมื่นห้าพัน ฉะนั้นไอ้การขึ้น ของทองเนี่ยมันมีเรื่องของความได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบ พี่น้องเข้าใจผมใช่ไหมครับ นะ ฉะนั้นตรงนี้แหละที่อุลามาส่วนหนึ่งก็บอกว่าไม่อนุญาตให้ ขายทองผ่อน ด้วยเหตุผลนี้ นะเหตุผลแรก ทวนอีกทีนะครับก็คือนบีบอกว่าการซื้อทองเนี่ยก็คือยื่นหมูยื่นแมวภาษาเรานะคือเอาเงินธนบัตรไปแล้วก็เอาทองมานี่ตามนัยยะของหะดีษ ประการที่สองก็คือเรื่องของการซื้อทองผ่อนเฉพาะทองผ่อนเนี่ยนะ มันคือการที่ เป็นการเขาเรียกว่า เป็นการเป็นการผ่อนที่มีเรื่องความเสี่ยงเข้ามานะครับเรื่องของความเสี่ยงเข้ามาอย่างที่ผมอธิบายข้างต้น เข้าใจนะ นะครับ